ฮัลโหลอยู่ TenyaNEO แล้วก็อยู่ใน Need for Speed Underground ทู นะครับ โอ้เย่ฮ่าฮ่าฮ่าโอเค อืม โอเค เรามาไล่เคลียร์ไอ้เจ้า sprint สองอันนี้ดีก่อนดีกว่าเลย ไป อืม โอ้เย่ อืม ไอ เซเว่น โอเคเอา ไปจะได้ดึงซะหน่อยเนี่ย อืม อืม อะไรเล่าเปรี้ยวเหรอ ไอ เซเว่น เฮ้ย อยากจะขับ ไอ เซเว่น แน่ๆจริงๆอะแต่ว่า เออ เออ stage นี้ผมยังไม่ได้ไปเล่นไอ้นี่เลย ไปแข่งกับไอ้พวกตามท้องถนนเพื่อปลดล็อก part unique เลย stage หน้าแล้วกัน ทีเดียว สิบเอ็ด ครั้ง จะได้ได้ตีโป่ง แต่ผมไม่รู้จะใส่คันไหนดี เออ มีน้องอยากให้ผมแต่ง Evo แต่ว่า Evo ยังไม่ปลดล็อกครับในโหมดอาชีพอะ อืม อ่าถ้าสงสัยว่าทำไมต้องเล่นโหมดอาชีพด้วยเพราะว่ามันจะได้เล่นไง โอเค อืม มา Underground แต่มีแต่มีสติ๊กเกอร์ Most Wanted ซะงั้น มันน่าจะมันจะเป็นน่ามันน่าจะเป็นโลโก้ Underground ทู นะ เออ ไม่ก็ Underground วันก็ได้อะแหม อืม โอเคโอเคโอเค อืม โอ้เย่ ผมกลับมาลงคลิปแบบเดิมดีกว่าวะ อืม ไม่สนใจแล้วว่า ผมไม่สนใจแล้วพ่อจะทำงานอะไร <laughs> มุกพี่ออยมุกพี่ออย อืม โอเคทางลัดนี้ไม่ให้เข้าด้วย โอ้โหตามมาทันได้ไงเนี่ย โอเคโอเคโอเค อืมโอ้ย Driver Paradise เพิ่งมาดังเพิ่งมาตอนนี้ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ด้วยนะเลขสวยมาก อืม โอเค ต่อไปเอา อันนี้ อ้าว <laughs> ลอยเฉย มันจะเออเอออย่างนี้แหละ หู ลงมาจากภูเขาใช่ไหมเนี่ยหรือว่าขึ้น อ๋อ ขึ้นเหนือสิ อืม อืม วู้ โอ้ยซูบารุตัวไหนวะ ดูไม่ออกเลย มันมีตัวไฟกลมด้วยอะไอ้ mod pack ตัวนี้ไอ้ตัว Bug Eye อะ อืม สองจุดห้า อาร์ เอส ไงที่เป็นของ Underground ภาคแรก อืม โอเค ผมว่าน่าจะปลดล็อก ไอ้ร้านแต่งที่เมืองที่ stage ห้าก่อนหรือมั้งจะจะจะมีของแต่งครบอะ ใน bumper เนี่ยที่จะมีครบเนี่ย อืม อืม จริงๆอยากจะลงเพลงเพิ่มนะแต่ว่าผมว่าไปปั่นเอาในภาค Most Wanted ดีกว่าวะ อืม <laughs> เร่งสุดเลยเนี่ย อืม โอเค อืม โอ้ยเย่ อืม เบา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  อืม ผมชอบเล่นแบบที่มันขึ้นเขาเมื่อก่อนนะ ผมนี่ก็เน้นเหลือเกินเนี่ย ตอนนั้นนี่ไม่รู้จักเรื่อง Initial D ด้วยซ้ำอะ เออเขาบอกตรงว่า Initial D ผมรู้จัก ตอนม สาม เลย สมัยนั้นน่ะ ผมเห็นไอ้ ผมเห็นว่าคนนึงมันดูใน YouTube ไง แล้วก็ถามว่า เอ้ยรถรุ่นอะไร เอ้ย มึงเข้าทางลัดเฉยเลยเนี่ย ผมก็ถามไปว่า Toyota Corolla จี ที เอส อืม ตอนนั้นยังไม่รู้รหัสรถไง ถ้าเป็นชื่อญี่ปุ่นก็คือ Sprinter Trueno ไง เอ อี แปดหก อืม อุ้ยเย่เอ้ย รถ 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 โอเค หลบทัน เฮ้ย ดีที่มองเห็นทันนะ อืม โอ้ยเย่ อืม โอเค โอเค ผมคิดไปที่มาเขาน่าจะให้เซตแต่งเวลไซน์มานะ ไหนๆก็ลงของเยอะขนาดนี้สามสิบแซดนะ เออ ผมว่า wide body อาจจะมีเวลไซน์ก็เป็นไปได้ ไอ้สองเซตแรกจาก Underground อีกสองเซตหลังเป็นจะเป็นมีเวลไซน์มาเสิร์ฟแจม อืม เขาบอกเขามีสไปเดอร์เสริมด้วยนะคันนี้ เออ แต่ยังปลดล็อกไม่หมดเลย โอเค อืม วู้ R S X R B W I S T I ว่ะ ถ้าเป็นตัวบัคอาร์มันจะเขียนว่า Impreza เฉยๆอืม Roof Scoop โอเค อืม ตอนนี้ สองแล้ว อีกสาม แล้วก็ ยู ไอ แอล ยู ไอ แอล เบิ้ลดีไหมเนี่ย เออ มาแล้ว ยู ไอ แอล อะ เออ circuit ตอนนี้แดกหมดไปแล้ว มีแต่ drift ตอนนี้เอา drift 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 จิ้ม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 ไม่ใช่ละ <laughs> เออ โอเค เอามี จี สามห้า ผมนี่ก็กดไหนเออาจจะกดไหนตัดสิ่งเดียวอะลืมตัวลืมตัว อืม วู้โอเค แน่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 มา อืม โอเคโอเคโอเค อืม เย้วู้ นำเว้ยนำเว้ย โอ้ย เพลงมา อาเวอาดียูโดอาดีดีดีโตเกียว เออเพลงนี้ต้องมาแล้ว ที่อยากจะใส่เพลงนี้ไปด้วยแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ลิขสิทธิ์ เพราะว่าตอนที่ผมเอาไปปรับโทนเสียงน่าจะโดนอยู่ดีเลยมั้ง ปรับเสียงให้มันเพี้ยนๆกว่าต้นฉบับอะ แล้วทำไมคลิปก่อนๆผมรอดวะผมงง เออ เออจริงๆอยากจะเอาเพลงนี้มาเหมือนกันไอ้เพลงจากโตเกียวดิฟอะ เป็นเกมนะไม่ใช่หนัง ซึ่งเพลงเพลงนั้นยังไม่ยังลิขสิทธิ์ยังไม่มาเลย แต่อนาคตก็ไม่แน่ โอเค โอ้เฮ้ยมันดิฟดีเนี่ยทำไมรอบแรกนี่ เอานะ โอเคโอเค เออรถใส่เครื่องเสียงนี้ผมที่ที่สวรรคโลกมีเคยมีอยู่คันหนึ่งนะ ไม่ใช่สามศูนย์แซนะเป็นรถ นิสสันกันแหละนิสสัน เอ็น วี เออ ที่มันเป็นรถกระบะไซส์เล็กสุดเลยอะ ว่าเหมือนรถเก๋งมากกว่านะรถเก๋งที่เอาไปทำเป็นกระบะนะ ประมาณนั้นมากกว่า โหอย่างเท่อะ ไม่รู้รูปมีหรือเปล่ารูปไม่น่าจะมีแหละ ช่วงหนึ่งเขาแบบติดลำโพงไว้เต็มกระบะเลยอะ และช่วงหนึ่งที่ฝนตก เขาติด อะไรวะเขาเรียกว่าอะไร แคปเออ กัดกันฝนไง แต่ก็ยังแต่ก็ยังเท่อยู่เหมือนกัน อืม โอเค อืม แอบโหลดนานนะเนี่ย เมื่อกี้ และดาวที่เหลือจะเอาไงดีวะเนี่ย โอเคอ่ะถ้าไม่อยากจะโอเค ถ้าไม่อยากจะ fast travel ถ้ามีสองอย่างนี้ให้เลือกก็กดกด เอ ซี โอเค ถ้าใครที่โหลด mod ผมไปนะ อืม เอา circuit โอเค อืม วันนี้น่าจะเป็นสนามซ่อนนะอ่ะเล่นไปเถอะทีนี้ที่แม้จะเคยเล่นตั้งแต่ต้นเกม part แรกแล้วแหละ อืม โอเค อืม วู้ <laughs> กดกดก่อนก่อนเล่นเครื่องกด J อืม เออใช่ ตอนที่เราขับรถเลเชลแข่งสนามนี้ไง ไอตอนที่เล่นในห้องคอมก็เลือกชอบเลือกแต่ผมก็ชอบเลือกแต่อีสนามนี้เว้ยผมชอบเลือกสนามที่มัน ใหญ่ยาวๆไง อืม แต่ก็เล่นห่วยมาก แซงไม่เคยได้อะมูแต่ดีใจอย่างที่ผมกล่าวไปใน part แรกอะนะ เออ โอ้ยตอนนั้นยังไม่ได้อัปเกรดรถด้วยซ้ำ อืม โอเคโอเคโอเค อืม อืม โอเคโอเคโอเค อืม ผมว่า part นี้น่าจะเอาหกนะ แล้วก็ part ต่อไปก็คง ยู อาร์ แอล เบิ้ล อืม โอเค โอเค เพราะเดี๋ยวก็จะจบ stage สี่แล้ว ต่อก็ต่อไปก็จะ stage สุดท้ายแล้ว อืม ผมว่า Evo น่าจะปลดล็อกใน stage นี้แหละมั้ง ไม่มั้ง จี ที โอ น่าจะมาก่อน ไม่รู้ จี ที โอ หรือ Mustang ใน stage นี้ อืม ผมว่า Evo น่าจะมาก่อนน่ะ โอเค อืม อืม เอื้อยัง โอเค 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 เออแล้วเนี่ยอยากจะแต่งรถสีแดงตลอดนะผมอะเวลาเล่นน่ะ ไม่ใช่หรอกเพราะรถคุณพ่อผมสีแดงไง ปัจจุบันนี้ก็ยังสีแดงอยู่แม้แม้จะเปลี่ยนรุ่นใหม่ก็ตาม Suzuki ซี เอส อืม ไอใน จี ที เอ วี ไปอ่านว่าเคลกันเลยทีเดียว อืม อืม ผมก็งงว่ามันอ่าน ซี เอส ไงวะ เออ โอเค คุณพ่อผมก็เป็นคนขับรถเกียร์ออโต้เหมือนกัน อืม ถ้าเป็นผมก็อยากจะขับกันนะ อืม ไม่ใช่คนบางคนที่อาจจะขับเกียร์ manual manual นะอ่ะอันนี้ผมไม่ได้ว่านะ ใครอันอันนี้ผมรู้ว่าตามถนนถนัด อืม รู้ว่าเกียร์ manual สำหรับความ เขาเรียกว่าความความสนุก ถ้าความสบายต้องเกียร์ออโต้อ้าวไม่มีฉากไอ้นี่ พาแล็กก็ไม่มีนี่หว่า อืม โอเคอ๋อริม โอเค ผมว่าไปดูดีกว่าวะ ไป
If your car's not fast, it better be cool.
อืม
This is where you can add some style to your ride with these specialty parts.
โอเคนี่อันนี้มัน
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see.
แพ็ค ใหม่ อืม
Everybody come here, gather round. Welcome to the freak show, the best in town.
เอิ่ม
What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly.
อันนี้ เปล่าวะ
I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a
มันมี จำได้มันมีล้อรถ
Wait, all these thoughts are too negative.
มันมีรถ มันมีรถ มันมีล้อรถพรวอลเกอร์ด้วยอ่ะ
Gotta show 'em what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let 'em win, I'll take a stab.
อืม
I wanna chase a bag, I wanna weigh, I can change all the
ใช่ เหรอ
I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch.
มันอยู่ไหนวะรถล้อรถพรวอลเกอร์หรือว่าผมหรือว่าหรือว่าไอ้ตัวนั้นวะที่ผมลืมเล่นน่ะ น่าจะใช่นะ มันซ่อนอยู่ในโมโม่เปล่าวะ ไม่มี จริงๆจริงๆไอ้ล้อสต็อกมันมันควรจะไปอยู่ท้ายเลยนะ อืม ไอไอยี่ห้อฟอกนี้มันเป็นล้อพวก เอส ยู วี อืม เออ ผมก็ใส่ล้อนี้แทนก็ได้มั้งโอเค ร้อยสกาไลน์ปลดล็อกเอ้ยอย่าพึ่งดิ ท่อท่อท่อเออท่อใหญ่ไปเลยโอเคไป แม่ และก็ได้อีกแล้ว มึงเป็นอะไรเนี่ย โอเค เราไปที่ Street X กันต่อเลยก่อนจะไป ยู อาร์ แอล อืม โอเค Let's start อืม ซูบารุมันมาอีกแล้ว อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม จะแซงมันขึ้นไหมเนี่ย โอ้ย อืม อืม เออ อืม โอเคโอเคโอ้ย เดี๋ยวก็เหมือน part ที่แล้วอีกอะแม่งโดนเบียด ไม่รู้ part นี้จะโดนเบียดไหม อืม โอเคโอเคโอเค อืม โอเคโอเคโอเค อืม แล้วมึงตามมาเร็วจังเลยวะเอ้า โอ้ย โอเคโอเคโอเค นี่ตัวเองนี่ไม่กะให้กูชะลอไม่กะให้กูตีโค้งดีๆเลยเหรอ อืม อีแสบอีคอซ่าตัวแสบเออ โอเค เฮ้ย ควรไม่เบาเลยแน่ อืม โอเค อ่าไม่มีอะไรปลดล็อกเลย ปะโอ้ยมาเบิ้ลเลยว่ะ ยู แอล อะ โอเค อืมไป อืม โอเค อ้าวอยู่กลางเว้ย อืม โอเค เลส สตาร์ทอืม โอเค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  อืม อืม โอเคโอเคโอเค อืม โอ้ยโฟกัสอย่า อืม โอเคโอเคโอเค อืม ไปแล้วจ้า อืม โอเคโอเคโอเค โค้งนี้โค้งตัดสินเออ โอเค มันแค่สองรอบ อืม อืม เออเขาสนามบินเขาไปเป็นสนามแข่งได้เลยไหมวะเออก็เหมือน จี ที เอ ที่ผมที่ที่ให้ไปขโมยรถน่ะ มันจะมันรถมันจะแข่งอยู่และมีหนึ่งในนั้นเป็นรถที่เราต้องขโมยเออ โอเค อืม โอเคโอเค อืม อืม โอเคโอเคโอเค เย้เย้ โอ้เย้ อืม จริงๆมันสี่นาทีนะเอามีสองสนามวะลืม โอเค อืม เอส สตาร์โต อืม โอ้นี่ก็ขี้ลืมตลอดเนาะ เอื้อโอเค อืม โอเค โอ้ สนามเมื่อมันสนาม อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น กับวันนี้ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น กับ สามห้าศูนย์ แซด คันนี้ อืม เออ เออใช่เลยใช่เลยจำได้ อืม ถ้าเป็นเสียงรถเหมือนพวกรถก๊อปเลยวะ ก๊อป เอ สามเลยวะถึงแม้เป็นรถบอทก็ตาม ไอสองสี่ศูนย์ เอ เอ็กซ์ เมื่อกี้ เฮ้ย หมดตรงเสียงมันมั่วไปหมดเลย อืม เอานะเกมก็อย่างนี้แหละ โอ้เย่ อืม โอเคโอเค ผมว่าโปรเจกต์นี้น่าจะได้ประมาณสัก ยี่สิบ part แล้ว อืม ผมไม่ต่างจากโมเต้นหรอกมั้งโมเต้นน่าจะ โอ้ย มันมีทั้งหมดสิบห้าคนเนาะบอสเนี่ย น่าจะใช้เวลาเล่นนานอยู่ด้วยอ่ะ เพราะภาคโมเต้นนี่มันมีทั้งสนามการแข่ง เล่นโหมดหนีตำรวจแล้วก็ค่าหัวต้องได้เท่าไหนอืม โอเคน่าใช้เวลาเล่นนานอะโมเต้นอะ โอ้ no วู้ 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 โอ้ เอามีอีกมีอีก ต่อไปเราต้องชนะ โอเค รถมาปัดเฮ้ย เราเราเราอยู่ที่สามเมื่อกี้อะ โอเคโอเคโอเค เออ อีเวนเลย อืมรถมาเสียจะมา มาปัดตอนเข้าใจ อืม โอเคโอเคโอเค อืม อืม โอเคโอเคโอเค อืมห้าสิบวิ อืม ก็ไวนะเนี่ย รอบแรกจะช้ารอบสองจะไวเออ อืม โอเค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  อืม อืม เออพูดเออพูดถึงเสาที่มันอยู่บน ภูเขาที่เบวิวอะแล้วก็ อยู่แถวๆเนี้ย ผมว่ามันก็มีมันมีเสาหนึ่งในภาคแซนเดสเหมือนกันเลยที่ซานเฟโรอะ เออ โอเคผ่าน ดูซิจะผ่านไหม โอเค เออผ่าน ผ่านทั้งคู่ เสียงอะไรอะ อย่าไปใส่ใจเลย โอเค ถ้าเป็นพวกรถโฆษณาอะไรมั้ง กูหลอนไป หมดเลยเนี่ย
Welcome to the delivery room.
เฮ้ย
Aluminum and steel isn't crafted any better than this. Select a sweet set of wheels right here.
จี ทีโอ
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of
อืม มีแค่ จี ที โอ อันเดียวสามสนามเนี้ยโถเอ้ย
Welcome to the freak show, the best in town.
โอเค อืม มันเด้งอีกแล้วอุ้ย ไม่ไหวก็บอกเด้อ ผมน่าจะโดนมนต์ขลังอะไรสักอย่างเล่นงานแหละมั้ง เฮ้ย โอเค part ต่อไปก็ part ต่อไปขอเบิ้ลเลยดีกว่า ยู อาร์ แอล อ่ะ อืม โอเค อ่า เดี๋ยวขอ save ก่อน โอเค เอาละครับ ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวให้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ ถ้าใครชอบกดไลค์กด subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ อืม โอเคต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ผมว่า part ต่อไปน่าจะ Mustang Skyline Evo แล้วนะ และตามด้วยรถใหม่ๆ เรียบ